นี่ครับ นิสสันนะครับฟรอนเทีย นี่ก็ นำทางโดยรถไถนะครับ มีกังหันลมนะครับ มีกังหันลม เส้นทางออฟโรด นะครับโหดๆนะครับ วันนี้ก็มาดูรถนะครับเนี่ยนะครับดูรถคันนี้นิสสันฟรอนเทียสี่ประตู ภาพ body ก็โอเคนะครับโดยรวมนะครับแต่ต้องมีเก็บงานนะครับเก็บรอบคันเก็บทั้งคันนะครับ มีเก็บสีทั้งคันนะครับ